พี่ควีนคะทำไมเลือกขายบ้านราคา 20 ล้าน ทั้งที่มันขายหลักล้านมันก็ง่ายกว่าพี่
มันอาจจะต้องรู้โจทย์ของการขายก่อน การขายของ 1 ล้านกับของที่มีมูลค่า 20 ล้าน เมนหลักของการขายที่ทำให้การขายมันง่ายขึ้นก็คือความใส่ใจในตัวลูกค้า สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร สิ่งที่ตอบโจทย์เขาคืออะไร ปัญหาที่เขาเคยเจอคืออะไร เพราะแต่ละคนมีเป้าหมายของการซื้อไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคน 1 ล้าน เฮ้ยนี่คือบ้านล้านแรกของฉันนะคะ แต่คนที่ซื้อ 20 ล้านส่วนใหญ่ไม่ใช่บ้านหลังแรก แต่เป็นบ้านหลังที่ 2 ที่ตอบอีกโจทย์ชีวิตของเขา มันมีมูลค่าของความฝันคุณจะบอกว่ามันอาจจะต้องรู้โจทย์ของการขายก่อน มันจะต้องฟังเขาให้ลึก ฟังเขาให้มาก เข้าไปในใจเขาด้วย ขอยกตัวอย่างหนึ่งเคสแล้วกันค่ะ ลูกค้าหนีเพื่อนบ้านแล้วกัน ถ้าถามคุณวินรู้สึกว่าคนที่ซื้อของในระดับเนี้ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นหัวใจของเขาเลยน่าจะเป็นความเป็นส่วนตัว เขารู้สึกว่าเขาจ่ายเงินไปในมูลค่าขนาดนั้น เพื่อซื้อสิ่งแวดล้อมแล้ว แต่บังเอิญมันดันไม่ตรงโจทย์กับสิ่งที่เขาทุ่มเท